คุณกำลังฟังรายการ Bangkoknoi Book Review ครับ พบกับผมมาร์ทและนกนะครับ ใน ทุกสัปดาห์นะถ้าเป็นไปได้นะครับ เราจะเอาหนังสือที่ผู้จัดนี้ได้อ่านกันในสัปดาห์นั้น แล้วมารีวิวให้ทุกท่านฟังนะครับ แต่ว่าในสัปดาห์นี้ยังคงอยู่กับผมมาร์ทคนเดียวนะครับ ที่จะเอาหนังสือนะเล่มล่าสุดจากงานสัปดาห์หนังสืองานมหกรรมหนังสือเมื่อตุลาคมที่ผ่านมานะครับ อ่านดูแล้วก็เล่านะครับ ทีนี้ในช่วงตุลาคมที่ผ่านมามีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ วางขายอยู่ในงานแล้วก็เปิดรับ สั่งด้วยนะครับ สอดคล้องกับเทศกาล ระลึกเหตุการณ์ 6 ตุลานะครับซึ่งก็มีจัดนิทรรศการ งานรำลึกและงานเสวนาด้วยนะครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และ ที่อื่นๆนะครับเช่นจุฬาเป็นต้นนะครับ ก็ ในช่วงนี้ก็จะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ออกมานะครับชื่อว่ามนุษย์ 6 ตุลานะครับ โดยเขียนโดยมนุษย์กรุงเทพนะครับเล่มนี้ก็ออกมานะเขาก็พิมพ์จำกัดนะครับพิมพ์ pre-order แล้วก็ วางขายกันใน งานมหกรรมหนังสืออยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ วางสักครู่เดียวก็ปรากฏว่าหมดตลาดนะครับ ผมก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับถ้า คุณผู้ฟังสนใจอยากซื้อก็จะช่วงนี้ ก็จะมีเปิด pre-order พิมพ์ครั้งที่2ด้วยนะครับ เล่มนี้ตอนแรกนะครับก็เป็นเจ้าของ คนเขียนนี่ก็เป็นเจ้าของเดียวกับหนังสือที่ชื่อมนุษย์กรุงเทพนะครับซึ่งพิมพ์กับแซลมอนเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าเล่มนี้เนี่ยเฉพาะเจาะจงเลยนะครับสัมภาษณ์คนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ 6 ตุลานะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะผ่านเหตุการณ์นั้นนะครับ เป็นผู้ถูกกระทำบ้างนะครับเป็นผู้เห็นเหตุการณ์บ้างนะครับเกี่ยวข้องในเหตุการณ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานะครับที่มีชีวิตอยู่ในช่วงนั้นช่วงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ อยู่ในเหตุการณ์นะครับวันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะเราก็จะได้อ่านเรื่องราวนะ ในวันนั้นนะครับว่า ในมุมมองของผู้ที่ประสบเหตุการณ์นะครับ ที่ รัฐเนี่ยใช้ความรุนแรงนะครับในการปราบ ผู้ที่ต่อต้านรัฐบาลในช่วงนั้นนะด้วยความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ ในเหตุการณ์6 ตุลานะครับซึ่งก็ในปีนี้ก็จะมีการรณรงค์เรียกเหตุการณ์ใหม่นะครับนี้ว่าการสังหารหมู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับซึ่ง มันสื่อสาร เหตุการณ์ที่ตรงกว่านะครับแล้วก็ไม่ลดทอนความรุนแรงจากเหตุการณ์นะครับ ซึ่งนี้เป็นผมก็ได้อ่านเล่มนี้นะครับมันก็จะมี ส่วนต่างๆที่ประกอบกันมานะครับ โดยในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นบทเกริ่นนำนะครับบทที่ พูดว่าก่อนวันที่6ตุลานะครับที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีการล้อมปราบโดย กองกำลังนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ความเป็นมามันเป็นยังไงนะครับก่อน6ตุลาเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรบ้างนะที่เกี่ยวข้องกับ บริบทการเมืองการปกครองนะครับบ้านเมืองเนาะก็จะตั้งต้นกันที่ ช่วง14ตุลา2519นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ประชาชนนะครับก็ เรียกร้องอำนาจนะครับในการ ปกครอง ด้วยระบอบประชาธิปไตยนะครับจากช่วงที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย บ้านเมืองก็ปกครองโดยระบบเผด็จการมานานยาวนานนะครับแล้วก็ในปี19ก็ มีเหตุการณ์ ที่ทำให้ฝ่ายผู้นำรัฐบาลเนี่ยจะต้อง ลี้ภัยไปเพราะมีการสังหารประชาชนนะครับแล้วก็ เกิดการ รัฐประหารนะครับเปลี่ยนแปลง วิธีการปกครองนะครับ ก็เลยมีช่วงที่ประชาธิปไตยเบ่งบานจากกิจกรรม นักศึกษาที่ถูกปิดไว้นะครับในช่วง 2519 นี้ก็เปิดกว้างมากขึ้นนะครับนักศึกษาก็ไปเข้าร่วม เรียกร้องนะเรียกร้องค่าแรงนะครับเรียกร้องสิทธิที่ดินทำกินนะครับของ แรงงานบ้างนะครับของเกษตรกรบ้างนะครับของชาวชนบทอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งพลังอันนี้เนี่ยก็ทำให้ ฝ่าย อำนาจเก่าเนี่ยครับรู้สึกว่าถูกคุกคามนะครับถูกอำนาจของตัวเองเริ่มสั่นคลอนนะครับก็ ก่อร่างขึ้นมานะฮะเป็น พยายามที่จะยึดอำนาจคืน จากกระแสสังคมนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้มันก็งวดขึ้นมาเป็นเหตุการณ์6ตุลานะครับในเล่มนี้เนี่ยก็ในช่วงแรกเล่าเหตุการณ์ย่อๆแบบนี้นะครับให้ฟังนะครับคงจะละเอียดกว่าผมนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ในเล่มนี้ที่เล่าเนี่ยมันไม่ได้ละเอียดมากนะครับถ้าอยากรู้รายละเอียดที่เป็นบริบทสังคมในช่วงปี2519ปี 16นะถึง19เนี่ย ต้องหาอ่านเอาจากเล่มอื่นนะครับจะได้ ละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนนี้เป็นแค่ส่วนของการปูพื้นนะครับ ของจริงเนี่ยเนื้อหนังนะอยู่ที่การ เล่าเรื่องสัมภาษณ์นะครับของบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ6ตุลา2519นะครับ ในนี้ก็สัมภาษณ์หลายคนนะครับอย่างที่ว่าไว้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนักศึกษานะครับที่ผ่านเหตุการณ์มา ซึ่งบางคนเนี่ยครับ ก็อยู่ใกล้ชิดเลยนะได้เห็น เพื่อนที่ถูกสังหารเสียชีวิตนะครับในเหตุการณ์วันนั้นนะครับแล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ตราตรึงเนาะนะครับอยู่ในประสบการณ์นะครับแล้วก็ภายหลังเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ปรากฏว่า มันไม่สามารถที่จะหยิบยกมาพูดได้นะครับ ต้องรอไปอีก20ปีนะกว่าที่เหตุการณ์6ตุลาเนี่ย จะ พูดได้นะครับแล้วก็ ระลึกถึงแล้วก็มาทบทวนกันนะครับเหตุที่ต้องปิดไว้เนี่ยครับเป็นเพราะว่า หลังจากเหตุการณ์6ตุลาเนี่ยเรื่องนี้ก็ประชาชนส่วนหนึ่งก็ยังมองว่า นักศึกษาในที่มาจัดกิจกรรม6ตุลาเนี่ยก็จะเป็นพวกที่ต่อต้าน ชาติศาสนานะครับพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ เป็น คนฝักใฝ่คอมมิวนิสต์อะไรแบบนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่พูดถึงนะครับ แบบเรียนก็ไม่มีนะฮะกว่าจะเปิดเป็นที่รับรู้ ขึ้นมาบ้างเนี่ยก็ผ่านไป20ปีนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเหตุการณ์ระลึกถึง6ตุลา อีกบ้างนะครับแต่ว่าในปีนี้ก็จะเยอะขึ้นนะครับเยอะมากเลยทีเดียวนะครับในหลายๆที่ ระลึกถึงเหตุการณ์6ตุลานะครับ ผมเองก็ได้เข้ามาชมนิทรรศการด้วยนะครับเราก็จะได้เห็นผู้นำชมนิทรรศการนะครับคนที่เกี่ยวข้องกัน ในเหตุการณ์6ตุลาเนี่ยบางคนที่ได้ฟังเรื่องราวของเขาก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนักศึกษาที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยเรายังได้เห็น ได้อ่านเรื่องราวของคนที่เกี่ยวข้องอื่นๆนะครับบางคนไม่ได้เป็นนักศึกษาแต่ว่าสนใจตื่นตัวนะครับจากเหตุการณ์14ตุลา16นะครับจากช่วงประชาธิปไตยเบ่งบานนะครับตื่นตัวทางการเมืองนะครับแล้วก็ มาร่วม มีประสบการณ์ร่วมอยู่ในเหตุการณ์6ตุลาด้วยนะครับนี่ก็ มีเรื่องราวของคนเหล่านี้ ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่ในหนังสือมนุษย์6ตุลาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น คนที่ เป็นนักเรียนนะครับมหาวิทยาลัยอื่นนะครับ แม่ บ้าน คนขาย อาหารที่โรงอาหารธรรมศาสตร์นะครับ โอ้เราก็จะได้เห็นจากหลายมุมเลยทีเดียวนะครับ คนที่เป็นนักหนังสือพิมพ์ นักสิทธิมนุษยชนนะครับ ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็มาเล่าเรื่องราวแชร์ ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งมันก็จะมีเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับแล้วก็เหตุการณ์ต่อจากนั้นของ ชีวิตคนเหล่านี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับบางคนเนี่ยต้องเข้าป่านะครับตัดสินใจที่จะเข้าป่าไปสู้รบนะครับหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงสังคมให้ มันมีความเท่าเทียมกันมากขึ้น มีสวัสดิการที่ดีนะครับรวมถึงมีอุดมการณ์แบบคอมมิวนิสต์นะฮะ แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้เข้าป่านะครับเราก็จะได้อ่านเรื่องราวเหล่านี้นะครับว่า หลังจาก6ตุลาแล้วแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างเขาเล่า เขามีความรู้สึกอย่างไรเขาอยากจะบอกอะไรกับผู้อ่าน ที่ได้เปิดหนังสือเล่มนี้นะครับเรื่องราวเหล่านี้มีทั้งส่วนที่ทางมนุษย์กรุงเทพเนี่ยได้สัมภาษณ์ไว้เมื่อปีที่แล้วหรือว่า2ปีที่แล้วนะครับ หรือแล้วก็บางเรื่องก็เป็นบทสัมภาษณ์ใหม่นะครับอย่างเช่นคุณ วัดวรยางกูลนะครับหรือว่าอาจารย์ประจักษ์ก้องกีรตินะครับซึ่งทำหน้าที่เป็น คล้ายๆเป็นผู้สรุปนะครับว่าประสบการณ์ทั้งหมดนี้มันมีนัยยะสำคัญอย่างไรต่อเหตุการณ์ในปัจจุบันอย่างเงี้ยนะครับสำหรับคนที่เคยอ่าน เรื่องราวของมนุษย์กรุงเทพนะครับที่เคยสัมภาษณ์แล้วก็ตีพิมพ์ไปแล้วเนี่ยครับ แต่พอมาได้อ่านหนังสือรวมเล่ม ประสบการณ์เหล่านี้เนี่ย มันก็ให้อารมณ์ที่ต่อเนื่องนะครับก็จะได้อารมณ์ที่แตกต่างออกไปจากการอ่านเฉพาะบทสัมภาษณ์ของคนเพียงคนเดียวแล้วก็ปีหน้าค่อยมา อ่านอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้ต่อเนื่องมากเลยนะครับก็ มีบางบทเนี่ยผมก็น้ำตาไหลนะครับรู้สึก เจ็บปวดไปกับประสบการณ์ของผู้ที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้ก็ ถ้าคนที่สนใจไปชมนิทรรศการแขวน6ตุลานะครับหรือว่าผมคิดว่าปีหน้าก็อาจจะมีอีกแหละนะครับ เป็นหนังสือที่น่าอ่านประกอบกับการเข้าไปสัมผัสประสบการณ์จากนิทรรศการที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จัดขึ้นนะครับและยิ่งตอนนี้เนี่ยมีโครงการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์6ตุลานะครับก็คงจะ ปีหน้าหรือว่าไม่รู้เมื่อไหร่นะครับก็จะน่าจะมีกิจกรรมอื่นๆที่จะทำให้เราได้ร่วมเรียนรู้อีกนะครับในอนาคตนะฮะเป็นหนังสือที่น่าอ่าน ประกอบกับการศึกษานะครับ ประสบการณ์ของคนนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์นะครับการเมืองบริบท อื่นๆนะครับการบริหาร บ้านเมืองในช่วงนั้นใครเป็นเจ้าของอำนาจอยู่นะครับใครดำรงอำนาจอยู่ในช่วงนั้นเนี่ยคงต้องไปหาจากหนังสือเล่มอื่นนะครับ ทีนี้ในเล่มนี้เนี่ยก็เป็นเล่มที่ไม่หนามากนะครับผมคิดว่าอ่าน วันเดียวก็จบนะครับแต่ว่าแต่ละเรื่องนี่มันต้องใช้เวลาย่อยอยู่เหมือนกันนะครับ คงจะใช้เวลาไม่นานนะครับ กำลังเหมาะมือ หน้าอ่านเนี่ยมีสัก200หน้านะครับก็ เหมาะสำหรับเก็บไว้นะครับแล้วก็ได้อ่านนะฮะ ถึงเวลา6ตุลาเมื่อไหร่ก็หยิบเล่มนี้มาอ่านสักทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ช่วงนี้เนี่ยทางผู้เขียนนะครับเขาก็กำลังระดมนะครับ pre-order พิมพ์ครั้งที่2นะครับถ้าใครที่สนใจ ก็รีบไปสั่งจองไว้ได้นะครับที่เพจมนุษย์กรุงเทพนะครับซึ่งเขาก็จะ อะไรล่ะ เปิดรับออเดอร์ถึงวันอาทิตย์ที่18ตุลาคมนี้นะครับใครสนใจก็ไปอ่านได้นะครับหน้าปกก็กระดาษดีทีเดียวนะครับหน้าปกมีความสวยงามนะครับ ลองไปติดตามดูกันราคา190 บาทนะครับผมก็มารีวิวโดยที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนอะไรนะครับโฆษณาให้ฟรีๆนะครับ เอาล่ะครับ รายการ Bangkoknoi Book Review วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าดูสิว่า จะนำหนังสืออะไรมานำเสนอนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ สวัสดีครับ